สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเป็น นักสืบ Imposter กัน อ้าว ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย ตายไปหนึ่งแล้ว เขียวเหรอ ใช่ไปเนี่ย อ้าว ใช่เฉย ถูกเฉย เหลือหนึ่งคนแล้ว เราต้องไปดูกล้องกัน เราจะเป็นนักสืบ CCTV จะไม่ทำเควส ดูไว้ ดำเหลืองม่วงอยู่ตรงนี้ สีชมพู เอ้า ออกเลย ยังไม่ได้ทำพิมพ์เลย ว้าย เป็นไงล่ะ เห็นเต็มๆแพ้ละ ไม่ต้องทำอะไรเลย ท้าก็เยอะ ฆาตกรก็มีสองคน เมื่อกี้เห็นสีม่วง ลงท่อ สีม่วงลงท่อ ไม่มีใครเชื่อครับ ไม่มีใครเชื่อ เลย นี่ฆ่าดิ ฆ่าดิ ฆ่าเลย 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 ฆ่า ฆ่า ฆ่าเดี๋ยวนี้ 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 มาวิ่งไล่ตามมาเลยมาฆ่า ฆ่าเลย ฆ่าเร็ว ฆ่า ฆ่าเร็วเร็ว ไม่มีใครเชื่อเลยอ่ะ ฆ่า ฆ่าเร็วๆ ฆ่า ตายซะ เอาดิ ถ้าไม่รู้คราวนี้ก็ไม่ต้องอะไรแล้ว <laughs> เธอแพ้นะ ไม่นะ ทุกคนโหวตสีม่วง โอลิส เงียบเลย แล้วก็ไม่มีใครพูด ไม่มีใครกล่าวอะไรใดๆทั้งนั้น ฉันเห็นกรีน ฉันเห็นกรีนเหรอ หรือว่ามันบอกว่าฉันตามกรีน คือมันเป็นสีม่วงอ่ะ คือสีม่วง ว้า ไม่รู้อีกเหรอ มันคือสีม่วง ยังไม่รู้อีกเหรอเพื่อนว่ามันคือสีม่วง เอ้า โทษขาวอีก สีเขียวโทษขาว จบเลย จบละ จบแล้ว เป็นนักสืบ ไม่ดี เลย เป็นนักสืบถูกฆ่าพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ ว่าสีม่วงเป็น ก็ไม่มีใครเชื่อ แพ้แล้ว คือดูก็รู้ว่าเป็นสีม่วงอ่ะเพื่อน มันคือสีม่วงเพื่อนเนี่ย มันแค่รอครูดาวก็ชนะแล้วเนี่ย ตามผีตามบอกร้อง <laughs> ผีตามบอกร้อนแย่ อุ้ยอุ้ย ผีตามหลอกหลอนจะหลอกหลอนเจ้า จะหลอกหลอนเจ้าอุ้ยไปไหนอะ ไปไหนอะ ไปไหน ไปอยู่ไหนแล้ววะ จบแล้ว impostor ชนะแน่ๆล่ะ โง่ ไอ้พวกโง่ โง่กันจริงๆ <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยยังไงก็ชนะ เร็ว โจมตีมัน ม่วงอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้ ฆ่ามัน ฆ่าดี ชนะแล้วเนี่ยฆ่าเลย ฆ่าไอ้โง่ไอ้สองตัวนี้ไอ้โง่ไอ้โง่ขาวกับไอ้โง่เขียวฆ่าซะ ฆ่าสิเพื่อนรออะไรล่ะ อ่ะยังไงพอชนะพอฉลาดขึ้นมายัง อ่ะ สงสัยไว้อีกอ่ะ คือมันเป็นสีม่วง มันคือสีม่วง เข้าใจบอ ควายเขียวกับควายขาว ควายเขียวควายเผือก ไอ้ขาวนี่ก็สงสัยเขียวไอ้เขียวก็สงสัยขาวไม่มีใครสน สงสัยสีม่วงเลยเฮ้ย โอ้ยคนตายต้องร้องโอ้ย โหสักทีเธอ วนลูปวนลูปอยู่แค่เนี้ยสามคนมึง สามคนมึงไงวนลูปมันอยู่แค่เนี้ย ขาวเขียวม่วงฆ่าเลยฆ่าก็ชนะแล้วเนี่ย สีม่วงฆ่าเลยเออ เอาไปไหนแล้วอ่ะเออนั่นแหละ ฆ่ามัน ฆ่ามันเออฆ่ามันสีม่วง ฆ่ามัน ตามไม่เขียวตามไม่ขาวไป ควายเผือก ควายเผือกแท้ๆ ควายเผือก อ้าว อ้าว เป็นไง ไม่มีใครเชื่อ สักคน เรียบร้อยดิ